สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม พายุเพิ่งผ่านไปโนอึน เละหมดเลยสวน วันนี้ ฝรั่งมันแก่แล้วอ่ะเดี๋ยวพามาตัดฝรั่งกัน ครับผม แม่กำลังตัดอยู่ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ หลังพายุ น้ำท่วมเริ่มเลย แล้วก็มีฝรั่ง มดอ่ะ
มดมันที่แล้วทั่วไข่เต็มหมดเลย
ไม่ต้องแปลกใจครับที่นี่จะมีแมลงเพราะว่า เราไม่ได้ฉีดสารเคมี เยอะไปหมด
แก่ต้องมาแก่
เขียวอยู่เลย
อืมว่ะ
ไม่เป็นไรตัด
ไม่น่ารีบตัดว่ะ
มันก็เดี๋ยวแยกเอาเอาแก่ๆนะ
เฮ้ยแต่คนขาวนะ
ได้อยู่
ได้เลย
ก็เขา แม่กำลังตัดอยู่ ก๊อกน้ำอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นก็อยู่ข้างๆเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งตรง ตรงน้ำ
ไม่ตัดก็ไม่ได้ครับมันแก่แล้วเดี๋ยวเน่า ฝรั่งอินทรีย์ นี่โอ้ย
โอ้ย
มันแพ็ค เดี๋ยวไปดูแม่นะครับ อันนี้แค่สี่สิบต้นแรกนะครับชุดหลังนี่หลังน้ำท่วมนี่ หลังหมดฝนนี่ก็น่าจะ ไว้ผลได้แล้วตอนนี้ก็เริ่มไว้ผลแล้วครับหามันแฉะ ยังไม่ได้เริ่มห่อ แถวไหนไปแล้วเนี่ย นี่
แถวนั้นยัง โอ้โหเนี่ยเวลานั้นมันขึ้นอย่างนี้นะมดเนี่ยเน่าเลยโอ้โหจะได้
อืม ตัดไป
อืมต้องตัดทิ้ง ดูดิ มันคล้ายๆมันหนีน้ำขึ้นมาขึ้นกระจุกเลยยังไม่แก่
อืม หลังพายุโนอึลครับ เลยต้องตัด มันแก่แล้วด้วย แล้วก็มดมันหนีน้ำขึ้นมา
ไก่ก็ไก่
ไก่ก็จ้องจะกิน โอ้ ขายไก่ครับ ใครมาเอามามาเลย เหมา เหลือสามสิบกว่าตัวครับ ขายไปแล้วต้อง
เขาสั่งอยู่แต่พ่อเขายังจับไม่ได้
คล่อง อืม
มีคนมาถามที่บ้านอยู่ เขามาที่บ้านแล้วบอกกลัวไม่ได้ตังค์เหรอเอาตังค์ไปก่อนก็ได้วันนั้นมากับไอ้หน่วย บอกว่ากลัวไม่ได้ตังค์เหรอไม่จับให้บอกไม่ใช่มันจับไม่ได้ เอาตังค์ไปก่อนเลยกลัวไม่ได้ก็ เนี่ย มดเนี่ย
มดหนีน้ำขึ้นมาครับ
อืมกระจุกเลยนี่
แล้วเดี๋ยวไปล้างๆ อินทรีย์ของแท้อย่างนี้เนี่ย นี่แถวไหนเก็บไปแล้ว
แถวแถวเนี้ยยังอยู่สุดก็นะหมดแถวก็เหลือสองแถวอ่ะ
พายุน่าจะหมดแล้วครับ เหลือที่จะเข้าไทยอีกประมาณหนึ่งถึงสองลูก แต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้เข้าทั่วทั้งประเทศเนาะ อันนี้มันก็เหลืองนะแต่ลูกมันเล็กนะแม่
ฮะ มันเหลืองถูกนั่นหัวแต่ขั้วมันยังเขียวไง
อ๋อ
ขั้วมันยังเขียวแม่ว่ามันจะไม่ค่อยหวาน
ผมเก็บฝรั่งมาได้ครับ เก็บไปทีไรอ่อนทุกทีลูกค้าด่าเนี่ยผมต้องให้คนนู้น
แต่ช่วงนี้มันก็อาจจะลด ไอ้ธาตุมันจะหวาน อ่อนลงนิดนึงเพราะมันน้ำใช่ไหมล่ะฝนตกเนาะ
อืม ช่วงนี้หน้าฝนน้ำเยอะครับ ผลไม้ทุกแทบทุกชนิดแหละ จะรสชาติไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดฝรั่งเสร็จผมมาตัดหน่อไม้ด้วย
โอ้โหแม่ซ่อมไปเยอะรถ มันยังไม่แก่ต้องปล่อยมัน
อืม ปล่อยมันก่อนไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
หน่อไม้ก็เต็มสวนเลยครับ เดี๋ยวแค่เสร็จคลิปฝรั่งเดี๋ยวผมพามา ตัดหน่อไม้ต่อ เต็มเลย
เนี่ยถ้าไม่น่าน่ะซื้อนั่นแหละที่สลัดแต่น้ำสลัดกินกับฝรั่งอร่อย
อืม
ผสมเป็น สลัด
เดี๋ยวก่อนมันแปลงแปลงหลังมันเก็บได้นะ ทำสลัดบ้างทำ แยมฝรั่ง <laughs> ให้รอบที่แล้วแข่งดง ที่เคยทำตอนนั้นนะที่เอากาก ทำน้ำฝรั่งมา
วันสองวันอย่างเงี้ย
เป็นไงถุงห่อฝรั่งแบบใหม่นี่ปลูกอีกห้าไร่ก็ห่อไหวใช่ไหม
ถ้ามันผลออกมาโอเคก็โอเคแต่อันเนี้ยแม่มาห่อจนใหญ่แต่ก็ใช้ได้เลยเห็นไหมนี่มาดูอันนี้นะ อันนี้ถุงใหม่
อ๋อถุงอันใหม่เหรอ
เออถุงอันใหม่เพราะมันใหญ่แล้วไงแม่ก็เลยแย่ลงไป แต่นี่ไก่
อ๋อแต่มันเป็นรอยรอยไก่อืม
ไก่ ก็เลยลงนั่นเสียดายลูกมันใหญ่ก็เลยห่อไป
ช่วงช่วงนี้ฝนเยอะด้วย
ทำมาเนี่ยต้องมาแกะเลยวะ
มันก็เหลืองอ่ะ
ลองดูดิ
มันเอาขุยนี่มาจากไหนนะ อ๋อมันขนตรงนี้
โอ้มันขนจากนั้นมาเลย เหลืองไหมใช่ไหม
มันก็เหลืองนะ
เอาไหม เอานะ
อืม มันอาหารไม่ส่งแล้วด้วย
อะไร มดมันขนมาใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม ก็มีมดครับไม่ใช่ว่า นี่อินทรีย์แท้ๆก็ใช้แค่น้ำขี้เถ้ากับ ไอ้ที่พ่นอ่ะบางทีมันก็
เนี่ย ตรงนั้นเดี๋ยวว่าล่างๆมันจะหมดมดมันขึ้นหมด
อืมมดมันหนีน้ำขึ้นมา
อืม
อ๋อคิงบอกว่าฝรั่งมันไม่ชอบน้ำแฉะอย่างนี้ตุ้มมันอ่ะ
เหรอ
ของมันตอนไอ้ท่ามะม่วงแห้งแก๊กเลย
เออเนี่ย เราไม่รู้เนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนมีน้ำเราก็ว่าเราเราดีไง
อืมมันเลยออกช้าไปกันใหญ่เลย
โอ้แต่นี่รากตรงนู้นนะต้องไปดูเห็นยัง
อืม
โอ้ขึ้นเพียบเลย
เดี๋ยวเราเอาไว้ซ่อมของน้อง
อะไร แต่พวกนี้นะพลาสติกอะถ้าพูดถึงห่อถ้าไม่ถ้ามันห่อแล้วโดนแดดนะไม่
มันยิ่งทำให้ร้อนไง
อืม ได้ที่นู่น
อันนี้แค่แปลงแปลงเล็กสี่สิบสี่สิบต้นนะครับเดี๋ยวข้างหลัง
อืม
ผมจะลงอีกสอง
อืม
ประมาณสองไร่นี่ สวยๆเลย
ฮะ
ตะกร้าอยู่ไหน
ใช่ตรงนี้โดนแดด
อ๋อ
มือว่างก็เอาไปที่มือก่อนเลย มดอันนี้มดเยอะ
เดี๋ยวไปล้างก่อน นะครับ
แต่แต่สุกส้มอ่ะคนมันเยอะเยอะแต่ว่ากลางวันมันจะเงียบแต่มันจะเยอะเช้ากับเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์
ใกล้หมดยัง
เหลือสี่ห้าต้น
ว้าย
ทำมาดิ โอ้เจาะเลย
หวานพอดี
หินเจาะ
ไม่เป็นไรเรากินเองอ่ะ
ขายให้ฉันร้อยสามสิบแล้วโคตรคุ้มเลย
แล้วแล้วได้ไหมคะ
แม่ค้ามารอรับฝรั่ง
แต่ที่มันลงเฟซนะแต่ว่ามันคัดลูกที่สวยมาถ่ายนะแต่มันก็อะไรนะกรมสั่ง
จนป่านี้ก็ยัง
อันนี้มันหย่อน
โอ้โหเนี่ยเราก็ตั้งไว้
เต็ม
ได้ถึงแม้มันจะหย่อนข้างก็ได้ น้ำหนักเท่ากันเหมือนมันอยู่บนอันนี้ไปแล้ว
เอาใส่เกินเกินมาหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ่ะ อีกโล
ลูกมันไม่สวยสวยปะ
สวยได้
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ลูกที่มันหล่น
ลูก เออตรงนั้นนะ เออพอดีแล้ว เกินแล้วอ่ะแถมไปอีกลูกนะ ขีดกว่า
อ่าสิบสองโลทั้งหมด
สิบสองโล มามาหนูจะรีบไปแล้วหนูจะได้
อ่ะ เจ๊งถือหน่อย
อะไร
เออ
โอ้ย
นี่ได้สิบสองโลครับถือไม่ไหวแล้ว โอเคแม่ค้ามารอแล้วไปเลย
อ้าว
ครับผมเมื่อเช้าก็ได้กิโลนะ
เจ็บท้อง
สิบสองกิโล ช่วงนี้หน้าฝนเนาะฝรั่งก็โลละสามสิบบาท ไม่รู้อะหน้าไหนก็ขายเท่านี้ สิบสองโลสามร้อยหกสิบ
เขาแพงเราเราก็ขายถูกเขาแพงเราก็ขายเท่านี้เขาถูกเราก็ขายเท่านี้
อืม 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 ทำใจขายไม่หมด เอาไว้กิน <laughs> คนนู้นเอาไปกลับไปกินเทพ
อ้าว
ก็เนี่ยครับ
คือคือมันชอบต้นใหม่
เดี๋ยวอีกวันสองวันก็ตัดได้แล้ววันละสิบกว่าโล ก็โอเคครับ อันนี้แค่สี่สิบต้นเนาะเดี๋ยวข้างหลัง หมดฝนน่าจะปล่อยลูกได้อีกเยอะแล้วอีกเกือบร้อยต้น
หยิบให้
ๆอันนี้ก็เหมือนกันหยิบในกระเป๋าไปเลยของมัน
อันนี้ อันนี้ไล่ไล่คำกวีระบายเรื่องในใจ <laughs>
บอกอะไรวันนั้นขายได้เท่าไหร่นะ คิดดูกบกบฝรั่งเท่าไหร่นะสามกบได้สี่ร้อยใช่ป่ะแปดห้าห้าโลใช่ป่ะสี่ร้อยแล้วก็ขายฝรั่งอีกสองวันน่ะ
อ่า อืม
หมดอะบอกไม่รู้ไม่รู้ซื้ออะไรมั่ง ก็ซื้ออยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
เขาบอกแล้วต้องทำบัญชี ถุงฝรั่งนี่
เวลาซื้อถุงก็ตังแม่
อ้าวแม่เคลียร์เองเลยอย่างนั้น
แต่เวลาขายตัวเองเก็บตังค์ไง
<laughs> นี่ผลผลิตทั้งสวนนี่พ่อเก็บคนเดียวหมดเลยใช่ไหมปลาเปอร์
อืม บอกเออว่ะบอกอย่ามาพูดนะว่า ก็ซื้ออยู่คนใช้อยู่คนเดียว
อืมครับเริ่มเริ่มมีปัญหาแหล่งแบ่งรายได้ไม่ลงตัวระหว่างพ่อกับแม่ <laughs> พอมันเริ่มเยอะก็เอาแล้ว <laughs> เริ่ม โอเควันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับ เดี๋ยวคราวหน้าพามาดูอะไรต่ออ๋อเดี๋ยวคลิปต่อไปผมไปตัดหน่อไม้เดี๋ยวไว้รอดูกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หน่อไม้